สระว่ายน้ำอาจจะดูหรูหราต้องการพื้นที่เยอะและยังดูแลยากมีค่าใช้จ่ายสูงค่ะ แต่ถ้าเป็นอ่างจากุซซี่ดีไซน์หรูใช้พื้นที่ไม่เยอะดูแลง่ายนะคะ และค่าใช้จ่ายไม่สูงค่ะ คุณคิดว่าแบบไหนคุ้มกว่ากันค่ะ วันนี้คิมขอแนะนำทางเลือกใหม่ของการพักผ่อนภายในบ้านนะคะ อ่างจากุซซี่ Outdoor รุ่น SD03 ค่ะ อ่างรุ่นนี้นะคะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 1960 ยาว 1960 และมีความสูงอยู่ที่ 800 มิลลิเมตรค่ะ รองรับได้สูงสุดถึง 5 ท่าน มีทั้งหมด 3 ที่นั่งและ 2 ที่นอนนะคะ โดยสีที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือสี classic white นะคะ ส่วนตัว skirt นะคะจะเป็นไม้โทนพีคค่ะ เรียกได้ว่าดูสะอาดตามากๆนะคะ แต่ยังคงความหรูหราเอาไว้อยู่ค่ะ ตัวอ่างนะคะเป็นอะคริลิกค่ะนำเข้าจาก USA Alitech นะคะ มีให้เลือกด้วยกันถึง 16 เฉดสีค่ะ ส่วนตัว skirt นะคะ มีให้เลือกด้วยกันถึง 3 โทนเลยทีเดียวค่ะ คุณลูกค้านะคะสามารถเลือกให้เข้ากับสไตล์บ้านของคุณลูกค้าได้เลยค่ะ และแน่นอนนะคะ ฟังก์ชันให้ความผ่อนคลายจัดเต็มระดับพรีเมียมค่ะ มีระบบหัวเจ็ตนวดสปานะคะ ระบบฮีตเตอร์ ระบบโอโซนฆ่าเชื้อ และยังมีระบบไฟ LED สร้างสุนทรียภาพค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากมีมุมผ่อนคลายส่วนตัวภายในบ้านนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ดูแลไม่ยากและราคาไม่สูงนะคะ ถ้าเทียบกับสระว่ายน้ำค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหามุมผ่อนคลายแบบมีระดับและไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะนะคะ ให้อ่าง Outdoor Aqua Jacuzzi รุ่น SD03 เป็นคำตอบของคุณค่ะ ใครนะคะที่กำลังสนใจอ่างจากุซซี่นะคะ สามารถติดต่อทาง Aqua Jacuzzi ได้ที่เพจ Aqua Jacuzzi ค่ะ หรือติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ